สวัสดีครับ ก็มางาน Thailand Coffee Tea and Drink 2022 นะครับ จัดที่ไบเทคครับ 3-6 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ เข้ามาชมกันครับว่าปีนี้มีอะไรกันบ้าง ก็มีร้านเบเกอรี่ร้านกาแฟต่างๆ ก็มาออกบูธกันนะครับก็ปีนี้ก็อาจจะน้อยลงหน่อยเพราะว่าเนื่องจากมีโควิดนะครับ ก็มีการจัดกลุ่มของ Adventure Camp Coffee Travel ครับ ก็เป็นโซนกลุ่มใหญ่เลยนะครับ เข้ามาชม ก็จะได้บรรยากาศน่ารื่นรมย์ครับ เข้ามานั่งเข้ามาชมกันได้ครับ หลายบริษัทเลยครับอยู่ในกลุ่มนี้ เข้ามาชมกันครับ งานกาแฟ นี่ก็เป็นมอคก้าพอตของอิตาลีนะครับ โอ้ราคาดีเลยครับ อันนี้เป็นบริษัท UGC นะครับ มีกาแฟชง
มันจะมี 3 รสชาตินะคะ มีอาราบิก้านะคะ House Blend แล้วก็เอสเปรสโซ่นะคะคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะคะลูกค้าสามารถนะคะฉีกซองค่ะทำง่ายๆเลยนะคะ ซองเป็นอย่างนี้นะคะ ฉีกซองออกมานะคะ ด้านในหน้าตาเป็นอย่างนี้ ฉีกด้านบนนะคะ แล้วก็ดึง เติมน้ำได้เลยค่ะ ส่วนระดับน้ำก็ตามความชอบเลยค่ะ
UCC นี่คือแช่แข็งญี่ปุ่น เพราะว่ากาแฟ
รอประมาณ 20 วินาทีนะคะ
นี่ก็เครื่องชงกาแฟสำเร็จครับ อันนี้ก็นั้นก็มีเครื่องอะไรทำน้ำแข็ง หลายรูปแบบเลยครับ
เองเราเติมน้ำเข้าถังข้างล่างค่ะ เติมน้ำเสร็จปุ๊บเสียบไฟบ้าน กดปุ่มเปิดเครื่องแล้วก็เลือกใส่น้ำแข็งค่ะแล้วเครื่องก็จะผลิตทุกๆ8 นาทีค่ะ
นี่มาจากประเทศไหนอ่ะ
ตัวนี้ตัวเครื่องโรงงานผลิตที่ประเทศจีนค่ะ แต่ว่าจะเป็นนวัตกรรมของอเมริกาค่ะตัวเครื่อง
ก็เป็นเครื่องทำไอศครีมนะครับ มีตั้งแต่ระดับพัน 2,000 3,000 ขึ้นไปถึง หลักแสนเลยครับโอ้เครื่องทำไอติม อร่อยครับ ไอติมก็ลองชิมดูแล้วอร่อยครับ
อันนี้มันเป็นเค้กเจลาโต้ค่ะ มันจะไม่เหมือนเจลาโต้ ร้านอื่นเพราะว่ามันเป็นการ ว่าคอนเซ็ปต์ของร้านพอมีพื้นที่ไหมสอง พอที่จะชอบในคอนเซ็ปต์ไหนค่ะ
อันนี้ของอะไรนะอิตาลีเหรอ
อิตาลีครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นในคอนเซ็ปต์ไม่ใช่ที่สามารถไหนจะ
โหเยอะเลยอ่ะ บางช่วงเวลาก็มีการจัดเวิร์กช็อปนะครับ ให้ความรู้ในการทำเบเกอรี่ทำไอศกรีมอะไรต่างๆ
ไซส์เล็ก404ก็ควรจะเป็นเครื่องไซส์ใหญ่
นั่นก็หมายความว่าคุณจะเลือกซื้อคุณก็ต้องดูว่าคุณเอาไปใช้อะไรทำทานเองที่บ้านหรือว่าทำเปิดร้าน ซึ่งอย่างที่บอกอะค่ะว่า บริษัทของคุณดิมนะคะ N2I ครบวงจรตอบได้หมดทุกอย่างในเรื่องของ การวัตถุดิบ
นี่ก็เป็นบริษัท ISMF ครับผลิต นมผงแล้วก็โกโก้อร่อยครับ ผมมาซื้อประจำครับ นี่ก็อีกบริษัทหนึ่งครับที่ ขายกาแฟแล้วก็ ผลิตเครื่องชงกาแฟ
แค่กดปุ่มตามเมนูแค่นั้นเองเค้กของเรามีกาแฟมีนมมีน้ำแค่นั้นเองเรากดปุ่มตามมันตั้งเซ็ตเรียบร้อยเลย เราดูเขารับใช่ไหมก็ไอ้ ตัวบดกาแฟก็ทำงาน แรงดันน้ำก็ปรับมาแล้วสกัดช็อตมาให้เรานี้เลย
ที่เป็นนมจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ใครตอบได้ลองทายเล่นๆค่ะคุณพี่กี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ เท่าไหร่นะคะ เยอะไปค่ะเยอะไปเยอะไปไม่ให้ว่าอยู่ในเลขหนึ่งขึ้นต้นค่ะกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ เท่าไหร่นะคะ15
นี่ก็เป็นเชฟที่แสดงการทำขนมปังนะครับ อร่อยครับ ก็ไปชมกันนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม พบกันใหม่ในปีหน้านะครับ สวัสดีครับ